สวัสดีครับเด็กๆ ขอต้อนรับเข้าสู่หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง งานบ้าน เรื่องความหมายของงานบ้าน เราไปเริ่มเรียนกันเลยครับ งานบ้านหมายถึงกิจกรรมต่างๆที่เกี่ยวกับการดำรงชีวิตประจำวันในการสร้างความสุขของสมาชิกทุกคนในบ้าน ซึ่งต้องปฏิบัติเป็นประจำ โดยอาศัยความร่วมมือ ร่วมแรง ร่วมใจของสมาชิกทุกคนในบ้าน งานบ้านมีด้วยกันหลายอย่าง เช่น กวาดบ้าน ถูบ้าน ล้างห้องน้ำ ทิ้งขยะ รดน้ำต้นไม้ พับผ้า ซักผ้า และเก็บของเล่น ใครบ้างที่มีหน้าที่ทำงานบ้าน ถ้าปล่อยให้คุณแม่ทำงานบ้านคนเดียวอย่างนี้ คงไม่ดีแน่ ใช่ไหมครับเด็กๆ ใช่แล้วครับเด็กๆ งานบ้านเป็นงานที่ทางครอบครัวจะต้องช่วยเหลือกัน ทางคุณพ่อ คุณแม่ พี่และตัวเราจะต้องช่วยกันทำงานบ้าน บ้านของเราจะได้สะอาดและน่าอยู่นะครับ และในช่วงสถานการณ์เกิดโรคระบาดโควิด สิบเก้า มีจุดเสี่ยงในบ้านที่คุณครูจะฝากให้นักเรียนช่วยกันดูแลและทำความสะอาดเป็นประจำทุกวันนะครับ ได้แก่ สวิตช์ไฟ ก๊อกน้ำ ม่านห้องน้ำ ลูกบิดประตู ราวจับบันได ต้นไม้ในบ้าน ถังขยะ มุ้งลวดหรือมูลี่ และโซฟานะครับ เรามาทดสอบความรู้กันนะครับว่า งานบ้านที่นักเรียนเห็นต่อไปนี้คืออะไร กวาดบ้าน ถูบ้าน ล้างห้องน้ำ ทิ้งขยะ รดน้ำต้นไม้ พับผ้า ซักผ้า และเก็บของเล่น เป็นยังไงบ้างครับเด็กๆ ตอบกันได้บ้างหรือเปล่า เอาละครับ หลังจากดูคลิปนี้เสร็จแล้ว อย่าลืมช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้าน และถ่ายรูปส่งเข้ามาในกลุ่มไลน์ให้คุณครูดูบ้างนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย